ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Happy Spoil
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
วันนี้ผมก็มีซีรีส์มา spoil ให้ฟังอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่อง
กินยำมาม่าครับ
ซีซั่น
กองยังภูเขาแล้วครับผม
ก่อนที่จะไปฟัง
นี่
spoil
กองภูเขาแล้วครับผม นี่ก็ภูพานหมดแล้วครับผม
ใจในการ
อืมเทียบว่าครับเหลียวไปเห็นหนหยังครับผม
ก็ไปรับชมและรับฟัง
เห็นแตาเต็มมาม่า
ต่อจากตอนที่แล้ว
มาเด้อมาเบิ่งกอง
นำภาพตัดมาที่
เฮ็ดให้กินเฮ็ดคักโพดเฮ็ดแหน่โพด ซองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ยังเอาชนะ
เอ้ย
เกมประตูว่า
กินบ่กองทำภูเขากินบ่เบิดเด้อ
แต่ทัศยาก็เข้ามา
มันนักกันนักกินบ่เบิดได้กองทำภูเขาภูพานมาครับผม
ว่ากัน
โอ้ครับครับครับ
จนถึงตอนนี้สู้ชนะมาได้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เออพี่ไม่จ๋ายากลมจ๋าเบาใจจ๋ายายเจ๋จ๋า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 น้องอ้อยจ๋าจ๋ามาเลยจ๋าจ๋าทุกคนเลยจ๋ายาทองจ๋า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 อืม อืม ครูฝนจ๋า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 เออ เออมาเลยครอบครัวตัวอ้วนเออมาเลย ทุกคนครับผมน้องขนเออเพียนย่าจ๋าเออลาตี มามามาอู้น้องแจ๊ดจ๋ากินเป็นบ่จ้านี่อาหารอาหารอเมริกันนั่นน่ะกินว่าสหรัฐอเมริกากินเป็นบ่อืม เออ คุณจุลีนะครับผมพี่น้อยจ๋า เออปามีจ๋า เออมาทุกคนครับผม เออน้องขวัญน้องบาวนุ่นน้องรัดมาเด้อ แม่ขาวจ๋ามามามาน้องไหมจ๋า น้องใหม่จ๋ามาเด้อทุกคนครับผม คัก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  เตะปากปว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 ปุกปะปุกปะอยู่ครับพี่น้องโอ้ย ผู้ใดบ่กินก็ผิดหวังนะครับเด้อผู้ใดบ่กินก็ผู้นั้นก็บ่ท้องอืดหรอกเฮ้ย เฮ้ยกล่องทำภูเขากินบ่เบิดเด้อ มาท่าตอนกินหรอก รอคือเก่าหรอกคนหน้าตาดีหน้าตาดีอืม ไม่ต้องเบิ่งหน้าดอกหน้าตาดีอยู่ ครับผมครับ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  เดี๋ยวเบิ่งใกล้เลยพี่น้องก็ยำ ยำยำยำมันนี่โดนยำครับผมดำยำแน่ อีแม่จะยำอีพ่อเด้อยำมาม่ากินได้ด้วยจะยำเด้อ ข้าตาทาแล้วยันเขาถึกยันยันถึกยำเด้อ ถ้าโดนแล้วมาม่าจะกินอีกเขาว่า คลิปนี้ก็ ผู้ใดเขาว่าเบิ่งแล้วผู้ใดบ่เบิ่งบ่ได้กินเด้อผู้ใดเบิ่งได้กินน้ำอยู่ เออ ผู้ใดบ่เบิ่งบ่ได้กินเด้อ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดเด้อ ยายเก๋ยายยิ้มมานี่ เออ น้องฝนน้องเปียมาเด้อ โอ้ยคัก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 ครับผมอาทะเนอาเลิมมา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  เออพี่เปียกมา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 เต็บยำ ทุกคนครับผม โอ้ บ่อยากว่าบ่อยากพากครับผมบ่อยากว่าบ่อยากพากเลย กองทำภูเขาภูพานอีหลีครับผม อืมผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ว่าตุ้ยได้เด้อครับเด้อตุ้ยตาเดียวเชียวทุกที่น้อยทุกสั่ง มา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  ทุกคนนะครับผม เห็นแล้วอยากมันบ่ผู้ใดบ่อยากก็ยกมือขึ้นผู้ใดอยากก็ยกมือลง <laughs> คลิปนี้ก็ขอเช็คทำนี้นะครับเด้อมามาขึ้นอีกแล้วครับผม โดนเดี๋ยวโดนยันโดนย้ำครับผม <laughs> บ๊ายบายครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ติด รับชมบ่าวตุ้ยตุ้ยตาเดียวเชียร์ทุกที่นะครับผมขอบคุณนะครับตอบช้าอย่าว่ากันเด้ออันตอบว่าอะไรคันเขาไม่ได้ตอบกลับคือว่าลืมเด้อ <laughs> บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับที่รับชม